สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์จ้า ฝนมาอีกแล้วพี่น้องพุ่นแลโอนโยนโอนโยนมาอีกแล้วค่ะ <laughs> แต่งตัวไว้อย่างดีแม่สิได้ออกบ้านซำบ่นี่ แต่งตัวไปขายเลขให้เด่นสิได้ออกบ้านซำบ่ฝนสิมานี่ เอ้าห่าฝนตก แลมาอีกแล้วแม่พี่น้องจ๋าฮอดยามนะเมื่อคืนนี่ก็รินหมดคืนอย่าว่าเถาะลอตเตอรี่แฮ่งยังบักหลายหนึ่งอย่าว่าเถาะแต่เขาว่าเขาว่าพายุเข้าแต่นี่ฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้อง แต่ปานนั้นตกจั่งซี้น้ำก็บ่เป็นหงเป็นตอนอิหยัง
เห็นกายางนางอยู่ปูประแดกปูปูอยู่
โอ้ยสิไปขอเลขติ
อืมบักง่ายเลยหดอู้เงินหลาย
อีแม่เลาเห็นนั่นขีนข้างใหญ่อยู่ข้างปุกปลาแดกพะนะ
นางตรง
โอ๊ยบ่บ่มื้องวดใดก็ขอแต่งอและถอแป้งเสียบทาแล่นหนีเบิด
นางงูคู่อยู่นั่นอืมเงินหลายอยู่บ่อึดดอกนางก็ไปนาง
พี่น้อง เนี่ยฟ้าเป็นยางอยู่เด้อค่ะเบิ่งแหน่สิให้เบิ่งหั่นอืมฟ้าเป็นยาง อืมนกก็ฮ้องว่าอย่าไปเถาะเงียบปิดเงียบปิดติ <laughs> ฝนรินหมดคืนพี่น้องจ๋า สรุปแล้วเมื่อคืนนี้มื้อว่าอั่นอาทิตย์บั่งหั้นเฮ็ด challenge บ่แล้วซ้ำจ้า ขาดผู้ติดตามอยู่หกคน มันบ่มีเวลาเนาะ คันออกไปขายเลขก็บ่มีเวลาพี่น้องจ๋า การมีส่วนร่วมก็แดงอีกแล้ว หัวตะเขียวก็แดงอีกแล้ว เอาใจยากแท้น้อ เอ ไอ เอ้ย ก็เห็นใจผู้ทำมาหากินแหน่แหมเนาะ ข้อยก็บ่ได้มีเวลาปานนั้น เห็นว่าก็ได้เนาะ ก็อนุโลมให้แหน่ เนาะจ้าเนาะ สรุปแล้ว challenge อาทิตย์บั่งหั้นก็เลยบ่ผ่านจ้ะ บ่ผ่านซ้ำ อั่นขาดผู้ติดตามอยู่หกคน มันเลยบ่ครบห้าสิบพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิคือเก่าล่ะมื้อนี้สิไปออกไปขายลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อ ก็สิบ่มีเวลาคือเก่านั่นล่ะก็สิโพสต์ไปแหน่ก็บ่มีเวลาไปเล่นนำก็สู้คือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ๋า สู้คือเก่า ว่าแต่เราบ่ขี้คร้านค่ะ เรามีเวลาเราก็มาเฮ็ดใหม่เนาะ มีเวลาก็เฮ็ด บ่มีเวลาก็ปล่อยไปก่อน ก็ไปเรื่อยเรื่อยจ้า ก็ตาเฮ็ดใหม่ใหม่ก็เร่งก็ฟ้าวอยู่ดอกจ้า บัดนี้มันบ่แม่นติล่ะ มันบ่มีเวลา ก็ต่อไปนี้แต่ก่อนนี่เคยมื้อละสิบ สิบแปด ต่อไปนี้จะบ่ฮอดปานนั้นละค่ะ จะเอามื้อละสิบ สิบสองก็พอ เพราะว่าอย่างเบิ่งว่ามื้อใดที่เจ้าของบ่มีเวลาก็สิให้มันได้เป็นมาตรฐานส่ำนี้นะ คันช่วงบ่มีเว ช่วงเรามีเวลาเราก็เร่งเนาะ มันก็มีเวลาลงก็ลงไปลงไปคิดจั่งใดก็อยากลงในตอนนั้น เพราะว่าคิด ยามคิดได้ปุ๊บก็ลงเลยเดะพี่น้อง เพราะว่าย้านมันลืม แบบแคปชันแคปหยังยาม ยามในหัวเรามัน มันคิดได้นะ ก็อยากโพสต์ไปเลยจั่งซี้น่ะจ้ะ ต่อไปนี้ก็สิเอามาตรฐานแค่สิบสองพี่น้องจ๋า ก็สิเอา เอาคลิปยาวนี่สอง คลิปยาวนี่สอง คลิปเรียวนี่สาม ภาพนิ่งกับข้อความนี่สักเจ็ดซะจั่งซี้นะ สิ สิเริ่มใหม่นะคะจ้า สิลอง สิลองเฮ็ดใหม่ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยสิบแปดมาโดยตลอด บัดนี้มาคิดเบิ่งว่ายามใดที่เจ้าของบ่มีเวลา เราจะมารัวนำก้นนี่มันก็สิบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ระบบเพิ่นก็ดัน ดัน ดันเราบ่ทันนะ เพราะว่ายามที่เราโพสต์ไปแล้วน่ะ เราบ่มีปฏิสัมพันธ์กับหมู่ในตอนนั้นนี่เพิ่นก็บ่ดันของเราเดะพี่น้องจ๋า อ่า แบบว่าคันสิโพสต์ถิ้มไว้ก็เล่นได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็ยากแล้ว แล้วช่วงนี้เปิดเทอมแฮ่งยากเดะเพื่อนเพื่อนจ๋า ทั้งสิลูกสาวใหญ่ ทั้งสิลูกชายน้อย ลูกชายน้อยต้อง ต้องไปส่งทุกเช้าเดะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่โรงเรียนพิเศษ เข้าโรงเรียนพิเศษศูนย์เขตเก้าค่ะ อยู่โรงเรียนชุมชนสองห้องเราเดะค่ะ ฉันต้องไปส่งสองโมงเช้า แล้วห้าโมงสี่สิบฉันก็ต้องไปรับ เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนสอนพิเศษเด็กน้อยออทิสติกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่อันนี้ปานใด เพิ่นบ่อั่นพัฒนาการบ่สมบูรณ์ปานใดพี่น้องจ๋า ก็เลยอยาก ช่วงนี้เปิดเทอมก็เลยอยากเป็นยุ่งยุ่งจักหน่อยหนึ่งค่ะ อ่ะ จ่มส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ออกขายเลขก่อนเด้อ ซามฝนบ่ทันได้ตกพู้นค่ะ ผู้รับเหมาข้อยมาแล้ว ลอตเตอรี่ก็เต็มแผงพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า